เรื่องของความหนาวก็ว่ากันไปนะครับแต่อีกหนึ่งเรื่องสิฮะจังหวัดพิษณุโลกผมถามนิดนึงคุณปุ้มเคยได้ยินไหมหมากัดอย่ากัดตอบ
เคยได้ยินค่ะ
อันเนี้ยหมาเขากัด จะกัดตอบหรือเปล่าไปดูภาพกันก่อนครับ
ปล่อยมันเถอะ
เฮ้ยมันกัดหมาจร
ปล่อยมันเถอะเจ้าของเขายืนดูอยู่ไม่ต้องไปช่วยเขาแล้ว เอา
พี่ไม่ช่วย
น้ำเนี่ยน้ำไปราดค่ะ
น้ำร้อนนี่เนี่ยกระบอกน้ำร้อนหนูนี่เนี่ย
เหวี่ยงเข้าไปสาดเหวี่ยงเข้าไป สาดเลย
แม่ขวดน้ำมา แม่ขวดน้ำมา
นี่
อ้าวคุณผู้ชมสรุปว่าไอ้หมีตัวนี้มีเจ้าของเนี่ยฮะ
หมาบางแก้วมีเจ้าของหมาบางแก้วชื่อไอ้หมี
คลิปกล้องหน้ารถคุณผู้ชมครับที่เป็นดราม่าบนโลกโซเชียลนะครับก็คือ มีผู้หญิงคนนี้แหละฮะเจ้าของรถเดินทางมาทำธุระที่จังหวัดพิษณุโลกกับครอบครัวมาเจอเหตุการณ์นี้พอดีครับก็คือหมาที่เป็นพันธุ์บางแก้วเนี่ยกำลังขย้ำคอหมาพันธุ์ไทยฮะคาดว่าตอนแรกเข้าใจว่าหมาพันธุ์ไทยตัวนี้น่าจะเป็นหมาจรจัดหรือเปล่าคือกัดแบบไม่ปล่อยคนรักสัตว์ล่ะครับแน่นอนก็คือถ้ารักสุนัขก็ทั้งสองตัวแหละก็เป็นสุนัขถูกต้องไหมแต่ถ้าตัวหนึ่งถูกทำร้ายอยู่เขาก็บอกเฮ้ยแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ก็เลยลงมาพยายามที่จะแยกมันออกมานะครับโดยในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งคาดว่าจะเป็นเจ้าของหมาบางแก้วที่ยืนอยู่ตรงประตูเห็นไหมฮะที่เราชี้เนี่ย
ก็อยู่หน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ
ยืนอยู่หน้าบ้านมองด้วยมองก่อนนะครับมองยืนดูห่างๆเนี่ยตรงรั้วกัดกัดกัดจนพี่ผู้หญิงเขาได้ลงไปแล้วไปแยกมันเขาถึงเดินออกมาแบบนี้ฮะ หญิงสาวคนนี้ก็ร้องตะโกนนะฮะก็ช่วยแยกหมาทั้งคู่ออกไป แต่ชายคนนี้เขาก็นิ่งฮะแล้วก็เรียกนะ ไอ้หมีกลับบ้านกลับเข้าบ้านไปไอ้หมี
ค่ะ
เนี่ยฮะซึ่งเขาต้องเอาแบบน้ำจากกระติกน้ำเนี่ยมาราด เพื่อที่จะให้มันแยกออกจากกันนะฮะสุดท้าย แยกไปแล้วครับ หลังจากหมากัดเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าคนมาทะเลาะกันแทนฮะ คลิปนี้หลายเพจนำมาเผยแพร่นะครับพร้อมอ้างว่าเจ้าของหมารายนี้เนี่ยชอบปล่อยหมาบางแก้วออกมากัดหมาข้างนอกเป็นประจำแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งครับ
ล่าสุดนะทีมข่าวลงพื้นที่จุดนี้นะอยู่ริมถนนพิษณุโลกสุโขทัยค่ะใกล้ๆกับเต็นท์ขายรถยนต์มือสองไปสอบถามในแม็กนามสมมุติเป็นเจ้าของหมาที่เข้าใจว่าเป็นหมาจร
ฮะ
จริงๆเนี่ยมันมีเจ้าของนะ แม็กบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยมันชื่อว่าเจ้าสนิม มันไม่ใช่หมาจรนะครับผมเป็นคนเลี้ยงวันที่มันโดนกัดเนี่ยกำลังทำงานอยู่ในเต็นท์รถผมได้ยินเสียงหมากัดกันเลยออกไปดูเอ้าเจ้าสนิมโดนบางแก้วของเพื่อนบ้านขย้ำคอแล้วก็เห็นว่ามีผู้หญิงจอดรถแล้วก็ลงมาช่วยเนี่ยสนิมมันแก่แล้วคุณผู้ชม12 ปีแล้วนะมันเป็นสุนัขเพศผู้ เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเจ้าสนิมเนี่ยมันก็ชอบไปแหย่หมาบางแก้วนี่แหละนะมันทำตัวเหมือนตัวเองเป็นเจ้าถิ่นเคยถูกกัดมาแล้ว2 รอบหายดีก็กลับไปแหย่เหมือนเดิมส่วนเจ้าบางแก้วหรือว่าชื่อเจ้าหมีใช่ไหมปกติเจ้าของก็เลี้ยงในบ้านมีรั้วรอบขอบชิดแต่คาดว่าเหตุการณ์นี้มันคงจะหลุดออกมาแล้วก็กัดเจ้าสนิมเบื้องต้นนะคะในแม็กเจ้าของหมาจรตัวนี้นะไม่ใช่หมาจรสิเจ้าของเจ้าสนิมตัวเนี้ยเขาบอกผมไม่ติดใจเอาความอะไรเพราะตอนนี้เจ้าสนิมมันก็อาการดีขึ้นแล้ว
ฮะ แล้วเจ้าของหมาบางแก้ว
ก็ไม่ติดใจเอาความก็ไม่มีอะไรก็แยกย้ายกันไป แยกกันไป ต่างคนต่างอยู่ไป
แล้วเขาก็ปล่อยให้ บางแก้วออกมากัด
มันหลุดออกมาค่ะเขาอธิบายว่าวันนั้นมันน่าจะหลุดออกมาสิ
อย่างต่อเนื่องอ๋อหลุดออกมา อ๋อแต่เขายืนอยู่ ตั้งนานนะถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่จอดรถไม่ลงมานี่คือผมพูดตามคลิปเล่าตามเหตุการณ์ตามคลิปหรือว่าเขากำลังดูท่าทีท่าอยู่ให้ตกลงมันจะเกิดอะไรขึ้น
ยืนดู โอ้
หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ค่ะ
อ่ะก็เขาไม่ติดใจเอาความนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ